เอา V-Power เต็มถังครับ เดี๋ยวสะสมแต้มด้วยนะครับ ร้อยยี่สิบ ศูนย์เก้าเก้าครับ หกสองสี่ครับ หกเก้าแปดเก้าครับ ครับผม พอดีเลย
รับใบเสร็จได้ไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับ อือฮึ คือถังน้ำมันปิดยากมาก ไปเรากลับกันดีกว่า อืม แชะเดียวติด เนี่ยเวลาแบบออกตัวรถมัน เขาเรียกไงอะ ชุดสีข้างหน้ามันสั่นมากเลยรำคาญเหมือนกันนะบางทีอะ โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม เดี๋ยวเราจะวนกลับเส้นกำนันแม้นนะครับ เดี๋ยวไปกลับรถตรงนู้นนะครับตรงใต้สะพานที่จะไป กาญจนานะ ผมเรียกถูกหรือเปล่า จริงๆมันก็ไปได้สองทางมันจะจะเลี้ยวซ้ายไปก็ได้เลี้ยวซ้ายมันจะเข้าเอกชัย เราไปทางไหนดีอะ เอก เอกชัยไหมเอกชัยดีกว่า เราไม่เคยไปเส้นเอกชัยเลย ตอนคืน เอกชัยก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ถนนไม่ไม่น่าจะแฉะ มั้ง อันนี้ก็อากาศเย็นมากเลยนะครับผม มัน ถ้าเป็นรถเดิมอะผมว่ายังยังโอเคอยู่ในแบบอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารถผมหม้อน้ำสองใบก็จะค่อนข้างเย็นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าใบหน้าเนี่ยจะรับลมเต็มๆเลยเวลาวิ่งอะ เพราะว่าไอ้ไอ้ใบเก่าอ่ะใบเก่าก็ยังมีพัดลมปั่นอยู่นะครับ แต่ว่าใบหน้าเนี่ยคือได้ลมจากการวิ่งเต็มๆเลยนะ มันก็เลยแบบเป็นการระบายความร้อนแบบคูณสองเลยอ่ะ ก็เหตุผลหลักๆนะทำไมรถผมเหนียวรถผมทนนะครับ ก็เพราะแบบนี้แหละ จริงๆเข้าซอยนี้ก็ได้นะ แต่เราไปเข้าข้างหน้าดีกว่า เข้าตรงหน้าบางประกอบแปะ ก็เมื่อกี้เติมน้ำมันไปโอ้โห ก็ถือว่าถูกนะ มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบน้ำมันลิตรละห้าสิบประมาณห้าสิบสองหรือเปล่าวะ แล้วผมจำไม่ผิดอะที่มันขึ้นแบบ ขึ้นแบบไม่พักเลยอะ เนี่ยผมรำคาญชุดสีด้านหน้ามากเลยนะ แต่มันแก้ไม่หาย มันน่าจะเป็นที่ ไอ้นั่นอะ กดตรงเนี้ยแล้วมันแบบ มันไม่มีเสียงอะเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะต้องแก้ยังไง หรือว่าเบิกเบิกชุดสีใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ถ้าเป็นช่วงแบบประมาณสี่ห้าโมงหรือว่าประมาณบ่ายสามมาตรงเนี้ยแบบติดติดมากเลยนะ ชอบอะคันเร่งตึงมือมากเลย รถใหม่อะเหมือนเหมือนอารมณ์ได้รถใหม่อะ เหมือนเอาไปฟิตเครื่องมาใหม่ยังไงไม่รู้อะ ชอบมากเลย แต่พอเอาไปวิ่งทริปอะไปวิ่งแบบทางไกล สองร้อยสามร้อยโลเงี้ยบางทีแบบไปกลับสี่ร้อยโลอะไรประมาณเนี้ย ก็ เหมือน <coughs> กำลังเครื่องมันก็จะ drop ลงมา แล้วผมก็จะแบบเบื่อเบื่อ ก็ต้องเอาเอาไปทำใหม่นะครับให้มันแบบ เขาเรียกไงเหมือนตั้งวาล์วใหม่เหรอตั้งวาล์วใหม่มันก็จะแบบ ตึงมือขึ้นอ่ะ ผมชอบอะชอบขับแล้วตึงๆมือ แต่ว่าไปทำรูแบบ อัตราส่วนแบบเยอะๆมากก็ไม่ไหวนะเพราะว่ามันพัง มันจะพังไว ไฟแดง